ข้อ 6 นะครับกำหนดให้ S เป็นเซตคำตอบของสมการนี้ซึ่งเป็นสมการกำลังสาม แล้วให้หาผลบวกของสมาชิกทั้งหมดของ S นะครับว่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับวิธีการหนึ่งก็คือการไปหารากของมันมานะครับแล้วก็จับมาบวกกันอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้สูตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีแรกก่อน วิธีแรกก็คือเราต้องมาหารากของสมการนี้นะครับมีหลายวิธีมากนะครับ วิธีหนึ่งก็คือการแรนดอมค่าใช่ไหมลองแทนดูว่าอะไรทำให้มันเป็นจริงนะครับพอเป็นจริงปุ๊บตัวนั้นเป็นรากพอตัวนั้นเป็นรากเราก็สามารถลดทอนให้มันเป็นตัวนี้เนี่ยกลายเป็น ผลคูณของพหุนามกำลังหนึ่งกับพหุนามกำลังสองพหุนามกำลังสองเราก็แยก factor ได้ใช่ไหมอันนี้คือวิธีปกติโดยทั่วๆไปนะครับแต่เผอิญว่าข้อนี้เนี่ยมันสามารถจัดกลุ่ม นะครับแล้วแยก factor ได้ เราลองดู 2x กำลัง3ลบ 7x กำลัง2บวก 7x ลบ2นะครับเราดูคู่นี้ก่อน อันนี้ เรา สามารถ กระชาก2ได้ใช่ไหมมี2เป็นตัวร่วมเพราะฉะนั้นกระชาก2มา ข้างในของตัวนี้ก็เหลือ x กำลัง3ตัวนี้โดนดึง2ก็เหลือลบ1ตัวนี้ก็ มี7มีลบ 7x เป็นตัวร่วมนะครับเพราะฉะนั้นดึงลบ 7x ออกมา ลบ 7x ดึงไปแล้วเพราะฉะนั้นมันก็เหลือ x อันนี้ถูกดึงลบ7ไปนะครับก็เลย ดึงลบ 7x ไปเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยกลายเป็นลบ1ดูหน้าแล้วไม่น่าจะทำต่อได้นะครับแต่ทำต่อได้เพราะว่าอะไรเพราะว่า x กำลัง3ลบ1เนี่ย เรา สามารถ แตกมันเป็นอะไร x ลบ1คูณ x กำลัง2บวก x บวก1นะ คืออันนี้คือแค่ของ x กำลัง3ลบ1นะฮะหน้ากำลัง3ลบหลังกำลัง3ก็คือหน้าลบหลังคูณหน้ากำลัง2บวกหน้าหลังบวกหลังกำลัง2แล้วก็ลบ 7x คูณกับ x ลบ1ของเดิม อันนี้มี x ลบ1เป็นตัวร่วมนะฮะก็ดึงออกไป x ลบ1เป็นตัวร่วมก็ได้ดึงออกมาแล้วเพราะฉะนั้นข้างในก็เหลือ2กับตัวนี้ใช่ไหมกระจายเข้าไปเลยก็เป็น 2 x กำลัง2บวก 2x บวก2อันนี้ x ลบ1ถูกดึงไปนะครับเพราะฉะนั้นเหลือแค่ลบ 7x ทีนี้ก็ มาดู ตัวนี้นะฮะว่า มันคืออะไร อันนี้ x ลบ1สวยแล้วก็ปล่อยไว้ อันนี้ข้างในก็จะเป็น 2x กำลัง2บวก2ลบ7ก็ได้ลบ5 x บวก2นะฮะ ตัวนี้เป็น พหุนามกำลัง2ใช่ไหมเราแยก factor ได้ นะฮะแยกได้เสมอเลยด้วยเพราะฉะนั้น แยกมานะฮะมันจะกลายเป็น 2x ลบ1คูณกับ x ลบ2เพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้เท่ากับ0ตัวนี้ก็จะเท่ากับ0ด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นรากทั้งหมด นะฮะ รากทั้งหมด คือ1 1คือตัวนี้นะตัวนี้รากก็คือ1ส่วน2ตัวนี้ก็คือ2เพราะฉะนั้นเราก็ได้ผลบวกรากคืออะไรฮะ เพราะฉะนั้น ผล บวกรากก็คือ1บวก1ส่วน2แล้วก็บวก2ใช่ไหมก็คือ 3.5 นั่นเองเพราะฉะนั้นผลบวกของสมาชิก S นะครับก็คือ 3.5 ก็ตอบตัวเลือกที่4ทีนี้เผอิญอีกแล้วว่า คำถามข้อนี้เนี่ยเขาให้หาผลบวกของสมาชิกทั้งหมด นะครับซึ่งเรามีสูตรการหาผลบวกของสมาชิกทั้งหมดนะครับใช้สูตรก็ได้ก็คือลบของสัมประสิทธิ์ ตัวที่2ส่วนด้วยสัมประสิทธิ์นำ อันนี้เป็นสูตรนะฮะ คำว่าสัมประสิทธิ์นำก็คือ สัมประสิทธิ์ ที่อยู่กับตัว x ที่มีดีกรีสูงที่สุดนะครับซึ่งในที่นี้ดีกรีสูงที่สุดก็คือ x กำลัง3เพราะฉะนั้นสัมประสิทธิ์นำก็คือตัว2นะครับก็แทนค่า สัมประสิทธิ์ตัวที่2สัมประสิทธิ์ตัวที่2หมายถึงสัมประสิทธิ์ที่มีที่อยู่กับตัว x ที่มียกกำลัง ดีกรีนะครับรองจากสัมประสิทธิ์นำต้องติดกันเลยเพราะฉะนั้นในเมื่อสัมประสิทธิ์นำคือ x กำลัง3ตัวต่อไปต้องเป็น x กำลัง2ถูกไหมซึ่งสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง2ในที่นี้ก็คือลบ7นะครับ พอแทนค่าแล้วก็ได้ 3.5 เหมือนกัน ครับก็ตอบตัวเลือกที่4